เห็น จำ คิด รู้ทั้งสี่ รวมที่หยุด กายมนุษย์ศูนย์กลางทางดื่มด่ำความรู้ซึ่งที่หยุดเป็นจุดยั้ง หลักเห็นจำคิดรู้อยู่รวมกัน ตำนานคำพยากรณ์ของผู้มีญาณทัศนะในอดีต กล่าวถึงเหตุการณ์ในอนาคต ที่จะเกิดกับบ้านเมืองของเรา มีข้อความน่าสนใจตอนหนึ่งว่า จะมีพระเถระจากสุพรรณบุรี เกิดในยุคธรรมิกะมหาราช จะค้นคว้าวิชาหนึ่งในทางพระพุทธศาสนา และจะเผยแผ่ไปยังนานาชาติ ชาวต่างประเทศจะมาศึกษา และโลกจะมีสันติสุขที่แท้จริง พระครูรูปนี้ จะมีศิษย์ที่ได้อภิญญาทั้งหญิงและชาย และต่อมา จะได้เผยแผ่วิชานี้ ในยุคของธรรมิกะมหาราช ซึ่งเป็นคนไทยแต่ไปเกิดในต่างประเทศ
ส่วนทางธรรมเล่าต้องเข้า10เข้า10แล้วก็ตกศูนย์ ตกศูนย์คือใจหยุด พอใจหยุดนั่นเรียกว่าเข้า10แล้ว เห็นเป็นดวงใสถ้าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ ผุดขึ้นที่ใจหยุดนั่นแหละ นั่นตกศูนย์แล้ว เข้า10แล้วเห็นศูนย์แล้วนั่นแหละเรียกว่าเข้า10แล้วเห็นศูนย์ พอเห็นศูนย์ก็ใจหยุดอยู่กลางศูนย์นั่นเจ้า กลางดวงใสถ้าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์นั่น ดวงนั่นแหละ เรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรืออีกในหนึ่งดวงนั้นแหละ เรียกว่าปฐมมรรค หนทางเบื้องต้นมรรคผลนิพพาน ถ้าจะไปสู่มรรคผลนิพพานต้องเข้ากลางดวงนั้นดวงแห่งเดียวไปในทางเดียวทางอื่นไม่มี ดวงนั้นแหละเรียกว่าธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นทางไปของพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหมดในสากลโลก ในสากลธรรม พระพุทธเจ้าพระอรหันต์จะเข้าไปสู่นิพพานต้องไปทางนี้ทางเดียว ไม่มีทางแตกแยกจากกัน ไปแนวเดียวทางเดียวกันหมด
หลังพุทธปรินิพพาน500 ปี วิชาธรรมกายในพระพุทธศาสนา ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหลือปรากฏหลักฐานอยู่ในพระไตรปิฎกเท่านั้น ส่วนวิธีการปฏิบัติให้เข้าถึงพระธรรมกายภายใน ได้เลือนลางหายไป จนกระทั่ง ได้ถูกรื้อฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ด้วยการเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ของหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ ในคืนวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน10ปีพุทธศักราช 2460 ณ อุโบสถวัดโบสถ์บนบางคูเวียงจังหวัดนนทบุรี เมื่อท่านเข้าถึงธรรมกายแล้ว ท่านก็ได้เผยแผ่วิชาธรรมกายเรื่อยมา มีผู้ประพฤติปฏิบัติตามเป็นจำนวนมากที่เข้าถึงธรรมกาย พบความสุขจากการเข้าถึงธรรมภายใน จนท่านได้รับความเคารพนับถืออย่างสูงจากพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและต่างประเทศ เมษายน พุทธศักราช 2540 ศาสตราจารย์เจริญวัฒนศิลป์ ชี้ชวนให้ชาวโลก หันมาดูคำพยากรณ์ของนอสตราดามุสที่ว่า ดวงจันทร์ ส่องสว่างยามราตรี หนุ่มคงแก่เรียนผู้สันโดษ มองเห็นภาพในดวงจิต เหล่าสาวก จะอัญเชิญท่านไปสู่ความเป็นอมตะ ร่างของท่านอยู่ในเพลิง นั้นย่อมหมายถึง พระภิกษุ ผู้ปฏิบัติสมาธิภาวนา จนบรรลุธรรมในวันเพ็ญ และมีศิษยานุศิษย์จำนวนมาก
ผู้นำของศรัทธาใหม่เนี่ยมาจากเอเชีย
ครับ
นะครับแล้วก็จะเป็นผลมาจาก องค์เทพ
ครับ
ที่ยิ่งใหญ่ นะครับมาจากองค์เทพที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วร่างของท่านจะอยู่ในเพลิง
ครับ
เพราะว่าผมกำลังค้นหา ถึงคนที่เป็นหนุ่มคงแก่เรียนผู้สันโดษ มองเห็นภาพในดวงจิตนะ
ครับ
และในคืนนั้นฮะดวงจันทร์ลอยเด่นยามราตรีด้วย
พยางค์ที่สอง ของนามศาสดาพยากรณ์ จะใช้วันแห่งพระจันทร์เป็นวันที่พักอยู่ในความเงียบ เขาจะเดินทางกว้างและไกล ส่งแรงขับให้ผู้คนสะดุดใจ และนำพาฝูงชน ให้หลุดพ้นจากความเป็นทาส นามจันทสโร คือฉายาของหลวงพ่อวัดปากน้ำ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ที่จะนำพาพุทธบริษัท กลับมาเข้าถึงธรรมภายใน เหมือนสมัยพุทธกาลอีกครั้งหนึ่ง รัศมีสีเงินของแสงจันทร์ กับบารมีแห่งองค์เทพ แผ่กระจาย ร่างของท่าน จะถูกเหล่าสาวกหล่อด้วยทองคำ
ผู้นำของศรัทธาใหม่เนี่ยนะ จะมีความหมายตรงกับพระจันทร์ ท่านสดจันทสโร นะพยางค์ที่สองเนี่ยครับหมายถึงพระจันทร์ ตรงนี้ผมเริ่มจับแมปเลย
ไม่ใช่เหตุบังเอิญ ที่คำพยากรณ์เมื่อหลายร้อยปีก่อน ได้ปรากฏเป็นจริงขึ้น เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2537 ซึ่งเป็นวันมาฆบูชา พระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์หลวงพ่อธรรมชโย และคุณยายอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง พร้อมเหล่าสาธุชนหลายหมื่นคนในชุดสีขาวบริสุทธิ์ ได้ร่วมชุมนุม บูชาคุณพระมงคลเทพมุนี หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ ด้วยการหล่อรูปเหมือนของท่าน ด้วยทองคำบริสุทธิ์หนัก1 ตัน โดยไม่ทราบมาก่อนว่า นอสตราดามุสพยากรณ์ไว้อย่างไรเมื่อ 400 ปีก่อน เหตุการณ์นี้ ยังความปิติเรื่อมใส ให้แก่สานุศิษย์อย่างกว้างขวางทั้งในและต่างประเทศ หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญได้ค้นพบวิชาธรรมกาย อันเป็นหลักเป็นแก่นของศาสนาที่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยการประพฤติปฏิบัติ แล้วท่านก็ไม่ได้เก็บไว้เพียงลำพัง ได้พยายามแนะนำสั่งสอนตลอดชีวิตของท่าน แม้จะมีอุปสรรคขวากหนามเพียงใดก็ตาม เพื่อให้สาธุชนได้ปฏิบัติติดตามได้พ้นจากกองทุกข์พบความสุขที่แท้จริง
นับเป็นบุญคุณที่ยิ่งใหญ่ เมื่อเราได้มาประสบยอดวิชา คือธรรมกาย